เขมมิตร
สวัสดีค่ะ มาเซียงค่ะ Khemmiiz จะนู เลขทะเบียน สองศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะ มัดเนี่ยก็จะมาพูดถึงวิชาหลักการสื่อสารการตลาดค่ะ ในหัวข้อการขายโดยบุคคล ซึ่งวันนี้นะคะ มัดก็จะมาพูดรายละเอียดในหัวข้อย่อยที่ว่ากระบวนการขายโดยบุคคลค่ะ ทุกคนรู้กันไหมคะว่ากระบวนการขายโดยบุคคลเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราจะต้องเริ่มทำความเข้าใจจากตรงไหน ถ้ายังไม่รู้เนี่ยก็มาทำความรู้จักกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องมาทำความรู้จักกับความหมายและคำนิยามของการขายโดยบุคคลกันก่อนเลยค่ะ คำนิยามนะคะ Personal selling is direct personal interaction between a salesperson and a potential buyer. ความหมายของการขายโดยบุคคล Personal selling หมายถึงการขายที่ผู้ขายติดต่อเผชิญหน้ากันกับผู้ซื้อที่มุ่งหวังหนึ่งคนหรือมากกว่านั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำเสนอขายผลิตภัณฑ์หรือบริการเพื่อตอบข้อซักถาม ซึ่งลักษณะการขายโดยบุคคลจากคำนิยามสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง เป็นกระบวนการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลแบบตัวต่อตัว หรือ สอง ผู้ส่งข่าวสารที่สามารถรับข้อมูลและประเมินการตอบสนองจากฝ่ายผู้รับสารได้ทันที ซึ่งเรียกว่าการติดต่อสื่อสารสองทาง หรือการติดต่อสื่อสารที่เป็นคู่ค่ะ และอย่างที่ทุกคนรู้กันดีค่ะ การขายโดยบุคคลเนี่ยจะต้องเป็นการขายโดยใช้คนนำเสนอขาย แต่ด้วยทำหน้าที่อื่นด้วยเนี่ยอาจจะมีลักษณะการขายเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นพนักงานขาย ผู้แทนขาย ผู้ประสานงานลูกค้า ผู้ให้คำปรึกษาทางการขาย วิศวกรขาย ตัวแทนขาย และผู้แทนฝ่ายการตลาด มาค่ะทุกคน และต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงพระเอกของเรานั่นเอง ก็คือกระบวนการขายโดยบุคคลนั่นเองค่ะ ซึ่งกระบวนการขายโดยบุคคลเนี่ย ก็จะมีลำดับขั้นตอนทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ก็มาฟังกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือการหาผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้าของเรา ซึ่งเป็นการหาบุคคลที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะเป็นลูกค้า ซึ่งอาจจะเป็นการขอให้ลูกค้าปัจจุบันเนี่ยแนะนำให้กับลูกค้าใหม่ พนักงานขายเนี่ยก็จะต้องมีความกล้าที่จะขอให้ลูกค้าเนี่ยช่วยแนะนำลูกค้าใหม่ๆให้กับบริษัทบ้าง เพื่อพนักงานขายเนี่ยจะได้มีเวลาพูดคุยกับลูกค้า และเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้ามากขึ้น การขายในปัจจุบันเนี่ยจะนำพาไปสู่การขายที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการแนะนำและการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเป็นต้นเลยค่ะ สอง การตรวจสอบคุณสมบัติของลูกค้าอนาคต ซึ่งพนักงานขายจะต้องมีข้อมูล และทำการสำรวจคุณสมบัติของลูกค้า ทั้งความต้องการ อำนาจในการตัดสินใจซื้อ และการเข้าถึงได้ เพื่อวางแผนการนำเสนอขายภายในอนาคตต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สาม การเข้าพบและศึกษาความต้องการของลูกค้า ซึ่งควรจะต้องมาให้ตรงตามเวลา แต่งกายให้สุภาพ และระวังกิริยามารยาท สร้างบุคลิกภาพที่ดี และพนักงานจะต้องประเมินว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการจริงหรือไม่ โดยอาจจะทำการสัมภาษณ์ลูกค้า เพื่อค้นหาว่าต้องการอะไร และสร้างทางเลือกต่างๆให้ลูกค้าพึงพอใจค่ะ ขั้นตอนที่สี่ การนำเสนอ พนักงานขายจะต้องครอบคลุมเรื่องที่สำคัญทุกเรื่อง เพราะพนักงานขายมีโอกาสการนำเสนอขายเพียงแค่ครั้งเดียว ฉะนั้นจึงจะต้องนำการเสนอขายอย่างเต็มที่ และทำให้ข้อเสนอการขายดูดีที่สุด จะต้องเตรียมการมาอย่างดี สบตากับลูกค้า ถามคำถามแบบเปิดและมีความมั่นใจ อาจจะใช้ท่าทางประกอบการอธิบาย มีการใช้ระดับน้ำเสียงที่เหมาะสม ซึ่งอาจจะทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ และสามารถจดจำสินค้าได้ หากลูกค้าแสดงความสนใจ ก็ควรที่จะถือโอกาสปิดการขายได้เลย ขั้นตอนที่ห้า การรับมือกับการคัดค้าน แน่นอนอยู่แล้วว่าลูกค้าอาจจะมีความที่ไม่เข้าใจ หรือว่าอาจจะมีข้อโต้แย้งบ้าง แต่พนักงานขายก็จะต้องทำความเข้าใจในข้อโต้แย้ง และรับฟังเพื่อแถลงชี้แจงปัญหาต่างๆ และพนักงานขายที่ดีเนี่ยก็ไม่ควรแสดงอาการหงุดหงิดเมื่อลูกค้าคัดค้านสิ่งที่ตนเสนอ แต่ควรจะมองว่าลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม พนักงานควรชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนของสินค้าของคู่แข่ง และยืนยันในคุณภาพของสินค้าตนเอง สิ่งอื่นใดเนี่ยพนักงานจะต้องใจเย็นๆร่มๆนะคะ ขั้นตอนที่หก การปิดการขาย วิธีนี้ถือเป็นวิธีที่สำคัญที่สุด เพราะมันจะเป็นเครดิตให้กับทางบริษัทหรือองค์กรของเรา ในด้านของผู้บริโภคที่ยังคงมีความต้องการ และสามารถเข้าถึงได้จริงๆ และเมื่อลูกค้าต้องการสินค้า ก็จะต้องมีการใส่ใจในกระบวนการต่างๆ ก่อนที่สินค้าจะถึงมือลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์ และที่สำคัญ พนักงานขายจะต้องมีความกล้า และไม่กลัวที่จะถูกปฏิเสธ หากไม่สามารถปิดการขายได้ภายในครั้งแรกที่พบลูกค้า ซึ่งก็จะต้องพยายามในครั้งต่อไป เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้กับลูกค้า มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนที่เจ็ด การติดตาม พนักงานขายจะต้องติดตามดูว่าการส่งมอบสินค้าทำได้ตรงเวลาหรือไม่ สินค้าใช้งานได้ตามที่กล่าวอ้างหรือไม่ หรือมีปัญหาอะไรบ้าง เพื่อจะได้ทราบว่าลูกค้ามีความรู้สึกอย่างไรกับสินค้า และสามารถนำสิ่งที่ลูกค้าติชม มาพัฒนาต่อยอดในการขาย และปิดการขายในครั้งต่อไปได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชื่นชอบกันไหมเอ่ย กับการที่มัดเนี่ยมาเล่าถึงการขายโดยบุคคล กระบวนการต่างๆ และต่อไปเนี่ยมัดก็จะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียกันบ้างนะคะ ข้อดีของการขายโดยบุคคล คือสามารถโต้ตอบได้สองช่องทาง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงข่าวสารได้ สามารถดึงความสนใจของผู้ฟังได้ดี และสามารถมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจซื้อได้ด้วยค่ะ ส่วนข้อเสียของการขายโดยบุคคลคือ ข่าวสารไม่มีความสม่ำเสมอ ความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานขายกับฝ่ายบริหาร ค่าใช้จ่ายสูง การเข้าถึงต่ำ และปัญหาด้านจรรยาบรรณซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ ต้าเอ มัดเองค่ะ เดี๋ยวมัดนะคะ ก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะ จากที่มัดเนี่ยเล่าไปทั้งหมดนะคะ สรุปเลยการขายโดยบุคคลนะคะ ก็คือเป็นการจัดรูปแบบของการส่งเสริมกิจกรรมการตลาดชนิดหนึ่งเลยค่ะ ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สิ้นเปลืองมากที่สุดเหมือนกันค่ะ เพราะเป็นการขายที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับบุคคลระหว่างบุคคลจำนวนมากๆ และต้องอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนเป็นสิ่งสำคัญเลย ซึ่งจะต้องเป็นศาสตร์ที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางวิชาชีพ เข้ามาเป็นส่วนสำคัญอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยการขายโดยบุคคลจึงเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของนักการตลาดไม่แพ้กับส่วนอื่นๆของการตลาดเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของมัดแล้ว ถ้าไม่ชอบตรงไหนหรืออยากให้มัดแก้ไขตรงไหน ก็สามารถติชมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ